สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วนะคะกับรายการ ZAAB TODAY นะคะรายการข่าวที่เราเจอกันสดๆเลยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะวันนี้วันอังคารแล้วนะอยู่กับพี่มิวแล้วก็ชมพู่ค่ะ
ใช่ค่ะ เดือนมีนาคมนะคะ เมื่อวานนี้รายการ ZAAB TODAY ก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศกันไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เราสู่หน้าร้อนแบบเต็ม
ร้อนจริงๆนะคุณผู้ชมตอนนี้เห็นใจคนที่ทำงานกลางแดดมากๆเลย
ๆอืม ใช่
เนาะมันคือจะเป็นแบบ heat stroke ได้นะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยพออากาศร้อนจัดก็เกิดพายุฤดูร้อนทำให้มีลมแรงและฝนตกหนักด้วยมันเลยเป็นสภาพอากาศที่โอ้โหผสมผสานหลากหลายมากจริงๆ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนสภาพอากาศเป็นยังไง ลองส่งข้อความมาคุยกันหน่อยนะคะ ผ่านเพจ Facebook 9 MCOT ค่ะ
ค่ะ
ข่าวแรกที่จะเล่าก็เรื่องนี้เลยน้องชมพู่พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นที่ขอนแก่นค่ะ คุณผู้ชมลองไปดูภาพค่ะ คือต้องวิ่งหลบเข้าตัวอาคารกันให้วุ่นเลย เพราะลมแรงมากจริงๆนะ แล้วโอ้โหฝนมาแบบอย่างหนักเลยนะคะ บ่าย 2 โมงเมื่อวานค่ะ คุณผู้ชมคะในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น บางจุดเสาไฟเนี่ยหักโค่นลงมาเลยล้มลงมา
อืม
แล้วก็ทำให้ไฟดับเป็นวงกว้างนะคะ แต่ภาพที่เราจะให้ดูเนี่ยมันเป็นสถานที่ในการจัดงานเขามีการจัดงานอีสานแฟร์
ค่ะ
ก็จะมีร้านรวงต่างๆ มากมายพ่อค้าแม่ค้าก็เยอะอยู่ดีๆ พายุฤดูร้อนมา ลมแรงฝนตก คนก็ช่วยกันแบบเรียกให้หลบเข้ามาหลบเข้ามาหลบเข้ามาในตัวอาคาร ลองไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ เนี่ยน้องชมพู่มันหนักมากเลยเนาะ
ค่ะใช่
แล้วเหตุการณ์ที่เขามีการจัดงานกันนะคะจะเป็นศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดงานอีสานแฟร์แล้วเห็นข้างนอกใช่ไหมคะก็จะเป็นซุ้มแบบแม่ค้าพ่อค้าจัดงานเตรียมขายของขายอาหารแล้วเจอแบบเนี้ย
สงสารเนาะพี่มิวเนาะคุณผู้ชมแล้วพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่สินค้าต่างๆเขาก็ต้องตุนอะวัตถุดิบต่างๆถ้าเกิดว่าขายไม่ได้วันนี้มันก็จะเน่าจะเสีย
เนาะ โอ้โหก็ต้องวิ่งหลบต้องทิ้งเต็นท์อะ
ค่ะ
ทิ้งเต็นท์ขายของไปก่อนเพราะว่ามันหนักมากจริงๆส่วนที่บ้านโนนม่วงตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะก็เหมือนกัน ดูหลังคาสิคะนี่คือร้านวัสดุก่อสร้าง หลังคาหลุดปลิวไปและปลิวไปไหนไปโดนหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ติดกันไฟดับสิจ้าตรงนั้นนะคะร้านวัสดุก่อสร้างเขาก็เลยให้ลูกน้องมาช่วยกันเอาแผ่นหลังคาออกจากหม้อแปลงไฟฟ้า แต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะ
ใช่ค่ะ
คือทำก่อนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าจะมาคือเหมือนหวังดีแหละอยากจะช่วยเนี่ยลูกน้องปีนขึ้นไปไปช่วยกันเอาออกมานะคะก็รอเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาช่วยเหลือเพิ่มเติม
อืม
แล้วก็มีหลังคาบ้านเรือนประชาชนที่บ้านโนนม่วงอะค่ะถูกลมพัด หลังคาเปิดหลังคาหลุดบ้านบางหลังนี่คือหลังคาไปทั้งหลังคาเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้โห มาดูอีกจุดหนึ่งค่ะถนนมะลิวันขอนแก่นชุมแพขาออกนะคะช่วงบ้านทุ่มบ้านแดงน้อยตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่นอันเนี้ยเสาไฟฟ้าแรงสูงกว่า40ต้น หักโค่นล้มลงเนื่องจากลมแรงค่ะพายุพัดหลังคาโรงงานเอ่ยอะไรเอ่ยก็ได้รับความเสียหายไปด้วย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่เสาไฟล้มนะคะ
40ต้น
40ต้นน้องชมพู่
โอ้โฮ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เลยต้องตัดไฟค่ะสำรวจความเสียหายแล้วก็หาวิธีเชื่อมต่อไฟฟ้าเพราะว่าโรงงานขนาดใหญ่ที่อยู่แถวนั้นเขาก็ต้องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
ในการผลิตสินค้าหลายแห่งเลยนะคะ ทีนี้ตลาดจอมพลถนนกสิกรทุ่งสร้างเขตเทศบาลนครขอนแก่นเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะหู นี่
ลมแรงมาก
ร้านค้าแผงลอยขายอาหารขายผลไม้ที่อยู่ริมถนน อุ้ยเนี่ยตลาด ลมแรงป้ายร้านอะไรล้มระเนระนาดหมดเลยค่ะ
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็เดือดร้อนอีกเนาะเหมือนที่น้องชมพู่บอ่กอะ
ใช
ขายไม่ได้
เนาะแล้วอุปกรณ์เสียหายด้วยอย่างเงี้ยล้มมาอุปกรณ์ก็เสียหายด้วยนะคะ
ต้องขนข้าวขนของกลับบ้านกันไปก่อนค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าเก็บได้ขนาดไหนเนาะบางอย่างก็ต้องปล่อยทิ้ง
อืม ค่ะ
ส่วนบ้านห้วยยางตำบลดงเบืองแอมอำเภอเขาสวนกวางค่ะชาวบ้านก็ต้องช่วยกันซ่อมแซมบ้านเรือนเพราะพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายกว่า80หลังคาเรือนชาวบ้านห้วยยางบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากจริงๆบ้านบางหลังบอกว่าก็อยู่กันในครอบครัวอยู่กันมา60กว่าปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ นี่คือครั้งแรกอะที่มันหนักขนาดนี้ทางจังหวัดก็เลยประสานไปยังทุกอำเภอนะคะให้เร่งสำรวจความเสียหายนะคะว่าในพื้นที่ของตัวเองได้รับความเสียหายขนาดไหนก็จะมีการประสานเรื่องของความช่วยเหลือส่งลงไปในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ค่ะนี่มีคำหนึ่งที่ชาวบ้านบอกเราก็จะได้ยินบ่อยหลังๆแล้วก็คือทุกอย่างมาเร็ว
ใช่
ตอนน้ำป่าตอนน้ำท่วมช่วงก่อนหน้านั้นที่ผ่านมาก็เตรียมอะไรกันไม่ทันเหมือนกันแล้วพายุฤดูร้อนแบบนี้เมื่อก่อนเราก็จะไม่ค่อยเห็น
จริง ค่ะ
ความแรงขนาดนี้แล้วก็มาเร็วขนาดนี้เนาะ
คือบางพื้นที่เขาบอกมันมาเร็วมาแรงเป็นพายุเป็นฝนและเป็นลูกเห็บ
อืม อืม
ในช่วงหน้าร้อนแบบเนี้ย
ค่ะ
หนักเลยอ่ะ
อืม เมื่อวานพี่ก๊อฟก็รายงานตรงเขตโคราชที่เจอเหมือนกันมาเร็วเหมือนกันฝนตกอยู่ดี
ค่ะ
อากาศนิ่งๆแล้วก็ลมมาแรงเลยอันนี้ก็เจอหนักที่ขอนแก่น ไม่รู้จะมาถึงภาคกลางหรือเปล่าเนาะ
นะคะ นั่นน่ะสิก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันเอาไว้เพราะเราเข้าใจว่าฤดูร้อนก็คืออากาศร้อน
ค่ะ
ก็เตรียมตัวสำหรับความร้อนแต่บางทีไม่ได้เตรียมตัวสำหรับพายุฤดูร้อนที่มาทั้งฝนมาทั้งลมแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะแล้วก็ไม่ประมาทกันนะคะอีกหนึ่งเรื่องก็คือจะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวกันทุกสถานที่ท่องเที่ยวมักจะมีกฎของเขา
ใช่ค่ะ
ว่าต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยห้ามทำอะไรห้ามเสียงดังหรือว่าอย่างไรโดยเฉพาะสถานที่ที่มีพระ เป็นวัดอะไรอย่างเงี้ยยิ่งต้องแบบว่าดูแลกันอย่างดีเลยนะคะเรื่องนี้ค่ะตอนนี้กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยคุณผู้ชมมีคนแชร์คลิปนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเหยียบฐานพระพุทธรูปปีนขึ้นไปเพื่อเก็บมะม่วง และไม่ได้เก็บลูกเดียวเต็มถุงเลยอะคลิปเป็นยังไงไปดูกันก่อนค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะคลิปนี้โดนโพสต์ลงใน TikTok นะคะนี่เราเบลอไว้ดูนะดูนะเหยียบฐานพระขึ้นไปแล้วมือเนี่ยก็เกี่ยวที่ช่วงศีรษะ
ค่ะ
ด้วยนะคะ น่าจะอายุประมาณ 50-60 ปีค่ะสัญชาติอินเดียนะคะก็เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะตั้งอยู่รอบกำแพงที่นี่คือพระเจดีย์ชัยมงคลภายในวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะเขาปีนขึ้นไปทำอะไรเก็บมะม่วง แล้วก็ระหว่างขึ้นไปอย่างที่เล่าอะค่ะใช้มือเกาะยึดเศียรของพระพุทธรูปนะคะ
อืม
และอีกคนนึงอยู่ด้านล่างทำอะไรคะถือถุงพลาสติก รอรับลูกมะม่วง
ค่ะและในถุงก็เหมือนมีมะม่วงอยู่แล้วหลายลูกด้วย
เต็มถุงไม่ใช่แค่ลูกเดียวจ้ะ
ค่ะ
เต็มถุงเลยนะคะโอ้โหคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปนี่สะเทือนใจชาวพุทธนะคุณผู้ชมถึงความไม่เหมาะสมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะที่กระทำพฤติกรรมดังกล่าวก็มีความกังวลในเรื่องความไม่เหมาะสมหนึ่งแต่อาจจะทำให้พระพุทธรูปโบราณเกิดความเสียหายได้นะ
ค่ะ
รองเท้าบางอย่างที่เหยียบไปมือจังหวะความแรงที่ไปจับอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะ หญิงสาวที่ถ่ายคลิปบอกว่าที่เธอถ่ายแล้วเธอไม่ตะโกนโวยวายลงไปเพราะอะไรจุดที่เธออยู่ที่เธอถ่ายได้กับตัวนักท่องเที่ยวอ่ะอยู่ไกลกันคือโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันซูมได้ใช่ไหมคุณผู้ชมอยู่ไกลแค่ไหนก็สามารถซูมให้ใกล้ได้เขาก็กลัวว่าตะโกนลงไปในความระยะไกลเนี่ยอาจจะดูว่าไม่สำรวม
อืม
ส่วนที่เธอเอามาโพสต์เพื่ออะไรก็อยากให้เจ้าหน้าที่ได้เห็นและจะได้มีการดูแลใส่ใจมากขึ้น มาฝั่งเจ้าหน้าที่กันบ้างนะคะเขาบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นช่วงวันหยุดที่ผ่านมาไม่ได้เห็นเหตุการณ์เองนะคะแต่ว่ามีไกด์เอาคลิปมาเปิดให้ดูโอ้โหเจ้าหน้าที่เห็นตกใจมากเลยค่ะมันไม่เหมาะสมจริงๆคือสองคนนี้ไม่น่าจะมากับกรุ๊ปทัวร์
ค่ะ
ซึ่งเวลามากับกรุ๊ปทัวร์จะมีไกด์ใช่ไหมไกด์ก็จะคอยดูแล้วเขาจะคอยบอกว่ากฎของแต่ละที่เป็นยังไงบ้างสอ่งคนนี้น่าจะมากันเอง
ใช อืม
แล้วก็น่าจะมาช่วงเย็นๆซึ่งเจ้าหน้าที่น่าจะเดินไปดูตรงจุดอื่นแล้วนะคะ แล้วก็มีการปฏิบัติตัวที่ไม่เหมาะสมเขาก็ตกใจมาก ซึ่งจริงๆในวัดเนี่ยเขาจะมีป้ายเตือนอยู่แล้วนะ
ใช่
อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะความเหมาะสม ห้ามถ่ายภาพตรงไหน ห้ามปีนป่าย ห้ามเหยียบเขาก็ติดเตือนไว้แล้วนะคะ มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ทั่วๆเลยนะคะ รวมถึงเรื่องของการแต่งตัวที่ไม่เหมาะสมด้วยนะคะ ถ้าเขาบอกเป็นวันปกติ ถ้าเจ้าหน้าที่อยู่ประจำจุด แล้วเห็นเขาจะต้องเข้าไปตักเตือนโดยทันทีว่านี่คือสิ่งที่ทำไม่ได้ไม่เหมาะสมนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยอย่างที่บอกน่าจะเป็นช่วงเย็น แล้วเจ้าหน้าที่ก็น่าจะไปดูแลส่วนอื่นๆ ซึ่งเป็นเวลาที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มน้อยลงแล้ว
อื
ก็อาจจะไม่ทั่วถึงนะคะ
ม
จากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเห็นคลิปละ หลังจากนี้จะระมัดระวังดูแลให้ถี่ถ้วนมากกว่านี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกนะคะ ล่าสุดมีอัปเดตเมื่อวันที่ 4 มีนาคมนะคะ ทางวัดใหญ่ชัยมงคลวันนี้นี่แหละ มีการดำเนินการให้เจ้าหน้าที่วัดเนี่ยมาตัดกิ่ง
ค่ะ
เอาต้นเหตุก่อน มีกิ่งมะม่วงห้อยลงมา
ค่ะ
ดึงดูดสายตานักท่องเที่ยวตัดทิ้งซะนะ อย่าให้ยื่นเข้ามานะคะ แล้วก็เบื้องต้นทางอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะ ก็มีการเข้าดำเนินการลงบันทึกประจำวันแล้วนะคะ ที่สภ.พระนครศรีอยุธยา มีข้อกล่าวหานะคุณผู้ชม ปีนป่ายโบราณสถาน ซึ่งเขามีพรบโบราณสถาน โบราณวัตถุศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑ์สถานโบราณแห่งชาติ มีโทษปรับ 10,000 บาทนะคะ
อืม
แล้วก็หลังจากนี้จะมีการทำป้ายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ แล้วก็แนะนำนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นจุดที่สำคัญต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
เพราะว่าได้มีการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำนักกรมศิลปากรที่ 3 และอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเป็นผู้ดูแล ซึ่งเป็นที่ที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่ไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะ
อืม
หลังจากนี้เขาบอกว่าตักเตือนนะถ้าเจอก็จะตักเตือน หรือว่าใครที่เห็นคลิปนี้ก็อย่าทำเลยเพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะเป็นวัดใหญ่เป็นวัดที่มี่ชื่อเสียงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใช ถูกต้องค่ะ
พี่มิวก็ไปอยู่หลายทีเหมือนกันแต่ทีเนี้ยจะบอกว่านักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติแล้วไม่ทราบว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรอันเนี้ยมิวมองว่าในยุคนี้นะมันอาจจะฟังไม่ขึ้นสักเท่าไหร่
อืม ใช่
เพราะยุคนี้สมัยนี้ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าพระพุทธรูป
อืม
ของโบราณจะไปปีนได้ยังไง
ใช่ แล้วถ้าเป็นชาวอินเดียจริงๆ
อ๋อ
เขาก็จะเคร่งในเรื่องของพระพุทธศาสนา
ถูกต้อง
มากๆอยู่แล้ว จริงๆ จิตใต้สำนึกต้องรู้
อื
แต่อดกินมะม่วงไม่ได้
ม แล้วสงสารต้นมะม่วงอ่ะโดนตัดกิ่งเฉยเลยต้นมะม่วงผิดตรงไหน
อืม มะม่วง ใช่ เนี่ยมะม่วงต้องมาออกสื่อแล้วมะม่วงอยากบอกว่าเขาผิดอะไร เขาออกลูกดกสวยงามให้คนได้มองสบายตาสบายใจ
เออ ใช่
โดนตัดทิ้งซะเลยกิ่งก้านสาขา
นั่นน่ะสิจริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องกับการอยู่ดีไปเด็ดแบบผลไม้ในสถานที่ที่ไม่ใช่ที่ของเราอย่างเงี้ยมันจะเป็นความผิดตามกฎหมายได้ด้วยนะ
อืม ถ้ามีไกด์มานะต้องบอกนักท่องเที่ยวนะมะม่วงบ้านเราไม่แพง
อืม ใช่
เดี๋ยวเขาพาไปเที่ยวตลาดกลางคืนแล้วค่อยซื้อ
ใช่
อย่าเด็ดเลยนะคะ
หรือต่างชาติเขามองว่าผลไม้ที่บ้านเขามันราคาสูงหายากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเห็นแล้วอยากได้
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้
ก็เตือนกันเอาไว้นะคะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวคนไทยเองก็เหมือนกันเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้มันถูกต้องนะคะ ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่หลายคนเห็นคลิปแล้วตกใจจริงๆว่าอะไรกันเนี่ยมันอันตรายมากนะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะรถคันนี้เขาบอกว่าเอ๊ะเห็นคันข้างหน้าเหยียบเบรกทีทีทีไฟเบรกมันขึ้นมันมีอะไรเกิดขึ้นสักพักหนึ่งพอรถคันข้างหน้าเบี่ยงไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งพุ่งมากระโดดขึ้นหน้ารถของเขา
ค่ะ ฮะ
แล้วพอกระโดดขึ้นปุ๊บเหมือนขึ้นไม่ได้แล้วล่วงลงไปแล้วนอนอยู่ตรงพื้นแล้วลุกขึ้นมาแล้ววิ่งไปคือแบบทุกคนงงอะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไปทำไมป่วยจิตเวชหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
โอ๊ย เขาเป็นอะไรอ่ะ
อะไร
อยู่ๆก็แบบว่ามาชนรถอ่ะ
อะไรมาชน
คน อยู่ๆ
โอ้โหเนี่ย
อืม
เหมือนผู้หญิงคนนี้พยายามจะไปกระโดดแบบนี้กับรถคันข้างหน้าแต่รถคันข้างหน้าคงสูงหน่อยแล้วก็รถคันข้างหน้าถ้าเกิดคลิปก่อนหน้านี้นะคะจะเห็นว่าเหยียบเบรกเหยียบเบรกเหยียบเบรกคือเนี่ย เห็นไหมเหยียบเบรกทีๆเลยเขาคงงงว่าเอ๊ะมันนี่ พอรถคันนี้เบี่ยงออกก็จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้พุ่งมา ตอนนี้เรายังมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคันข้างหน้าเบรกถี่จังเลย
อืม
มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แล้วลักษณะของผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนตั้งใจ เบี่ยงออกแล้วนะคะ
อ้อมเขาล้มไปทีแล้วเหมือนกระโดดไปใส่คันอื่นแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพยายามจะกระโดดใส่คันข้างหน้าไปแล้วแล้วนี่
โอ้ย อ่า
ล่วงลงไป แล้วยังนิ่งอยู่บนพื้น สักพักลุกขึ้นมาทำหน้างงๆเหลือหลาเหลือหลาวิ่งออกไปแล้วก็เห็นมีคนถ่ายคลิปตามใช่ไหมเนี่ย
ใช่
พี่มิวก็ถามน้องๆทีมงานว่าเอ๊ะคนถ่ายคลิปตามนี่คือยังไงนะ เพราะถ้าเกิดเราดูเผินๆเขาทำคอนเทนต์อะไรหรือปะ
เอาเดี๋ยวนี้นะมันต้องคอยดูข้อมูลดูรายละเอียดนะคนทำคอนเทนต์เยอะอ่ะ
หรือว่าคนที่ถ่ายคลิปตามอาจจะเป็นผู้เสียหายแล้วก็พยายามจะถ่ายคลิปเพื่อให้มีหลักฐานหรือเปล่า
อ๋อ
เป็นผู้เสียหายที่ได้รับความเสียหายก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ค่ะ
นี่นะคะนี่คือถนนลำลูกกาปทุมธานีค่ะเจ้าของคลิปที่เป็นเจ้าของรถที่ได้รับความเสียหายบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น 26 กุมภาพันธ์ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนะคะกำลังกลับบ้านแล้วผู้หญิงคนนี้พยายามปีนขึ้นรถคันข้างหน้าแต่ขึ้นไม่ได้เพราะรถสูงก็เลยพุ่งขึ้นมาใส่กระโปรงรถของเธอ นี่แล้วเธอเป็นคนให้ข้อมูลด้วยว่าคนที่ตามถ่ายคลิปน่าจะเป็นผู้เสียหายคนอื่น
อ๋อ
และของเธอนี่ค่ะรถเธอเสียหายแบบนี้
โถคนทั้งคนปีนขึ้นไปอ่ะต่อให้เป็นเด็กน้อยอ่ะก็มีความเสียหายนะคะ
ใช่ แล้วลักษณะปีนขึ้นไปเหมือนแบบเทคตัวกระโดดกระโจนขึ้นไปอ่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วแรงที่แบบกระโจนอ่ะ แล้วรถของผู้เสียหายคือ ไม่มีประกันด้วยมั้งรู้สึกนะไม่มีประกันด้วยเราจะทำยังไงดีนะคะโชคดีที่มีกล้องหน้ารถก็เลยมีหลักฐานชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เอา
เลยสงสัยว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เป็นแก๊งมิจฉาชีพหรือเปล่า ตั้งใจจะกระโดดพุ่งใส่รถทำให้รถคนอื่นเขาได้รับความเสียหายแล้วเหมือนกับทำทีเป็นตัวเองก็บาดเจ็บ
อืม
เพื่อที่จะตบทรัพย์รีดทรัพย์จากเจ้าของรถหรือเปล่า เขาก็เลยสงสัย
มันก็คิดได้หลายมุมคือทำเพื่ออะไรและจริงๆแล้ว หน้าตาก็ดูแบบไม่ได้มึนเมาหรือแบบหลอนๆนะเหมือนปกติอ่ะ
เพราะแต่งตัวแต่งอะไรก็ดูปกติเนาะเพราะค่นสงสัยว่าเอ๊ะเป็นคนไร้บ้านคนเร่ร่อนคนจรหรือเปล่า
ใช ช่วงนี้คนก็จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของยาเสพติดกันเยอะนะพี่มิวนะเพราะยาเสพติดราคามันแบบถูกเหลือเกินจะเห็นบางที่จอดแยกไฟแดงโอ้โหอากาศมันร้อนกว่าจะไฟเขียวยืนลำซะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหรือเมา
มันมีเยอะมาก
หรือเมา
หรือเมาหรือว่าหลอนหรือว่ายังไง
หรือป่วยจิตเวช
ถ้าป่วยจิตเวชครอบครัวหรือคนใกล้ชิดต้องดูแลนะคะ
มันสงสัยได้หลายอย่างจริงๆเนาะคุณผู้ชมคะสุดท้ายเนี่ยค่ะตัวเจ้าของคลิปเธอก็เป็นผู้เสียหายใช่ไหมคะเธอก็ไปแจ้งความสภ.คูคตค่ะทีเนี้ยพอไปแจ้งความได้ข้อมูลจากตำรวจว่า โอ้ยผู้เสียหายก่อนหน้านี้ก่อนหน้าเจ้าของคลิปที่จะไปแจ้งความอ่ะอย่างน้อยๆนะมีแล้ว5ราย
เสียงวิ่งปะทะเข้ามาทั่วเลย
5รายนะคะ
โอ้ย
ก็เหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็พยายามจะมาระงับเหตุแล้วก็จับตัวผู้ก่อเหตุได้ในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้แต่สุดท้ายพอจับได้ญาติของผู้ก่อเหตุก็มานำตัวไปมาประกันตัวออกไปแล้วก็ให้เบอร์กับตำรวจเอาไว้ว่ามีอะไรโทรมาแล้วกันแต่ทีเนี้ยก็ยังตามตัวไม่เจอแต่ผู้เสียหายบอกว่าไม่ได้นะคุณตำรวจต้องตามตัวให้เจอนะเพราะผู้ก่อเหตุคนนี้จะต้องมารับผิดชอบความเสียหาย
อืม
รถบุก กระจกร้าวกระจกแตก ใครจะรับผิดชอบ
ค่ะ
ต้องมารับผิดชอบนะคะแล้วพอผู้เสียหายเอาคลิปนี้ไปโพสต์ใน TikTok อะค่ะคนมาเม้นเยอะมาก ก็อย่างที่พี่มิวบอกอะหลายคนมาเม้นว่าอ๋อเธอป่วยจิตเวชแน่ๆเลยเลยมาก่อเหตุแบบนี้
อืม
แต่ถ้าป่วยจิตเวช ก็จะปล่อยให้มาวิ่งอยู่บนถนนแบบนี้แล้วสร้างความเสียหายให้กับรถคันอื่นๆอีกเหรอคะ
อืม
มันปล่อยไม่ได้เนาะ
สร้างความเดือดร้อนแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตของคนอื่นก็ได้ถ้าเกิดว่าอาการรุนแรง
แล้วเห็นว่ามีญาตินี่ก็ตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้จับผู้ก่อเหตุผู้หญิงคนนี้ได้แล้วญาติมารับตัวไป
อืม ค่ะ
งั้นญาติก็ต้องดูแลญาติก็ต้องเนี่ยมาแสดงตัวมาร่วมรับผิดชอบด้วยหรือเปล่าถ้าเกิด เป็นญาติของตัวเองจริงๆแล้วนี่คือปล่อยผู้ป่วยจิตเวชให้มาสร้างความเดือดร้อน
ค่ะ มีแต่คลิปแปลกๆเรื่องราวแปลกๆนะยุคนี้พอโลกโซเชียลมันมีการแชร์กันนะเนาะมันก็จะเห็นมุมแปลกๆในโลกใบนี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ
จริง จริง ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องจะว่าแปลกก็ไม่แปลกแต่เหมือนกับการปล้นมากกว่าคนไทยอ่ะใจดี
อืม
พี่รปภคนหนึ่งเห็นหนุ่มคนหนึ่งหิวน้ำเข้ามาขอกินน้ำพี่รปภใจดีก็หาน้ำให้กิน
ค่ะ
พูดคุยกันพูดคุยกันไปพูดคุยกันมาเหมือนจะเป็นมิตรแต่กลายเป็นมิจฉาชีพฉกโทรศัพท์พี่รปภไปไปดูคลิปกันก่อนค่ะ เนี่ยค่ะนายสมควรชิดพักนะคะอายุ 68 ปีแล้วค่ะเป็นอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านพัทยากลางหมู่ 9 ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ คนร้ายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่โดนก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์เป็นโทรศัพท์มือถือราคาประมาณ 4,000 บาท กล้องจับภาพไว้ได้ตามที่เห็นนี่เลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 1:20 ของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ หลังเกิดเหตุก็แจ้งความร้องทุกข์นะคะแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเลยอ่ะลุงเขาก็กลัวว่าคนร้ายเนี่ยรู้ที่ไง
อื
จะหวนกลับมาทำร้ายหรือเปล่า
ม
เนี่ยคือนี่จังหวะฉกโทรศัพท์แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วลุง 68 แล้ว
โอ๊ยแล้วคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มันตามไม่ทันอยู่แล้วล่ะเนาะวิ่งตามมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยเป็นจุดที่ลุงเขาก็เฝ้าอยู่ทุกวันนะจุดทางเข้าออกคอนโดอะค่ะ คนร้ายเนี่ยเป็นชายไทยอายุประมาณ 30-35 ปี ขี่มาจอดแล้วทำทีขอเงิน 20 บาทสิลุง ลุงบอกว่าไม่มีแบงค์ปลีกย่อยเลยไม่ได้ให้ จากนั้นคนร้ายก็เลยบอกว่าขอกินน้ำหน่อย เขาบอกด้วยความไม่คิดอะไรก็เลยอนุญาตกินเลย เทเลยนะเอาให้ดื่ม แล้วก็คุยกันเกือบ 3-4 นาที จังหวะนั้นน่ะคุณลุงเขาก็ก้มเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย ไม่ทันระวังตัว คนร้ายน่ะเสร็จแล้วปุ๊บเดินไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เอื้อมมือมากระชากเนี่ย
อืม
หลุดไปจากมือ แล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ ตนพยายามวิ่งไล่ตามแล้วตามไม่ทันเขารู้สึกแย่มากเลยนะคะเพราะว่าเป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่เอาไว้ติดต่อญาติ แล้วก็ใช้งานเรื่องของการทำงานเนี่ยค่ะ ตอนนี้จะซื้อใหม่ก็คงไม่มีปัญญา และที่สำคัญลุงบอกว่าลุงอายุมากแล้วระแวงจังเลยเนี่ยยังมีข่าวมีอะไรออกไปไปแจ้งความแล้วด้วย กลัวคนร้ายมันจะโกรธ แล้วก็กลับมาทำร้ายลุงอีกก็เลยฝากวอนเจ้าหน้าที่ตามจับให้แบบเร็วที่สุดได้ไหม
อืม ค่ะ
โถ
โอ้เห็นใจคุณลุงมากเลยเนาะ
ยุคนี้นะจะเล่นโทรศัพท์มือถือหรือว่ามีของมีค่าอะไรที่อยู่ตามที่สาธารณะเขาบอกว่าให้ระวังมองซ้ายมองขวาให้ดีไม่ใช่ก้มเล่นอย่างเดียว
อืม
คนจ้อง กับคนระวังเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
โอ้โฮ ยุคนี้เราต้องระวังตัวตลอดเวลาจริงๆนะน้องชมพู่เนาะ
จริงค่ะเขาบอกว่าบางทีถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสี่ยง
เออ
จุดที่ไม่ปลอดภัยจุดที่มืดจุดที่เป็นอโคจรทั้งหลายถ้ามันรู้ว่าเสี่ยงก็ ละซะก่อนปีนี้ปีหน้า นะ
แล้วก็อย่ามีทรัพย์สินอะไรที่ล่อตาล่อใจเนาะคือเราก็ต้องป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งไง
มีทองก็เก็บไว้ไม่ต้องใส่โชว์
ใช่ อุ้ยเดี๋ยวนี้ทองยิ่งแพงมากด้วยใส่ทีนี้คนแบบ
ใช่ จ้อง
คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ค่ะต้องบอกเลยว่ามัน เป็นข่าวที่หลากหลายอารมณ์ก็เป็นเรื่องเศร้าเพราะว่าเป็นความสูญเสียแต่มันก็จะมีความสุขแฝงอยู่แต่เป็นความสุขที่เคล้าน้ำตาเรื่องของเรื่องก็คือชายหญิงคู่หนึ่งนะคะเขาก็จีบกันเป็นปีสุดท้ายตกลงปลงใจจะแต่งงานกันมั่นหมายกันเอาไว้แล้วก็จะแต่งงานเนี่ยภายในปีนี้ช่วงปลายปี
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าฝ่ายชายค่ะเกิดอุบัติเหตุซะก่อน เกิดอุบัติเหตุทางถนนเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฝ่ายชายเสียชีวิตค่ะ สุดท้ายเนี่ยทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราจัดงานแต่งงาน ในงานศพของฝ่ายชายเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขามีความหวังในงานแต่งงานนี้มากเขาบอกเพื่อนทุกคนบอกญาติพี่น้องทุกคนด้วยความดีใจว่าผมจะแต่งงานแล้วนะผมจะแต่งงานแล้วนะแต่สุดท้ายไม่ทันได้จัดงานแต่งงานเสียชีวิตซะก่อน ก็เลยเนี่ยจัดงานแต่งงานในงานศพของฝ่ายชายคุณผู้ชมลองดูภาพนี้กันหน่อยค่ะ งานนี้จัดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะคะที่บ้านวังผือ อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น อย่างที่มิวบอกมันหลากหลายอารมณ์จริงๆอะค่ะ มันก็เป็นแน่นอนอะงานศพมันคือความเศร้าเนาะแต่ก็อยากจะสานฝันให้กับฝ่ายชายที่เขาอยากแต่งงานมากจริงๆแต่เขาต้องมาเสียชีวิตไปซะก่อน ฝ่ายชายก็คือนายชานนท์อายุ33ปีนะคะ คือเสียชีวิตไปตั้งแต่ 27 กุมภาพันธ์จากอุบัติเหตุบนท้องถนนก็คือรถกระบะพลิกคว่ำนะคะ ทีเนี้ย ก็เคยเป็นครู เคยเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ทำงานดี เจ้าสาวก็รักว่าที่เจ้าบ่าวคนนี้มากก็เลยจัดงานกันแบบนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าจริงๆปลายปีเนี้ย จะได้แต่งงานกันอยู่แล้ว นี่เจ้าสาว แต่งตัวสวยเลยนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกจริงๆอะค่ะ เขามั่นกันตั้งแต่ 5 มกราคม ทีเนี้ย ด้วยความที่ว่าพอมาเสียชีวิตซะก่อนเจ้าสาว ก็เสียใจมาก ญาติพี่น้องของว่าที่เจ้าบ่าวก็เสียใจมากแต่อยากจะสานฝันให้ไง พี่ชายพี่สาวญาติพี่น้องก็เลยช่วยกันจัดงานนี้ให้ซึ่งเป็นงานแต่งงานที่จัดในงานศพ ก่อนวันฌาปนกิจ1วัน
ค่ะ
ก่อนวันเผาวันหนึ่งอะค่ะ ก็อยากจะสานฝันให้นั่นแหละอย่างที่มิวบอกนะคะ ก็คือมิวก็เลยไม่รู้เราจะใช้คำพูดยังไงดีเนาะว่า เจ้าสาวก็ได้แต่งตัวสวยงาม
มันมีหลายอารมณ์เนาะ
แล้วก็จัดงานแต่งงานให้กับตัวเองแล้วว่าที่เจ้าบ่าวที่เขาไม่ได้อยู่แล้วอะ
อืม
เราก็ต้องแสดงความเสียใจกับความสูญเสียนี้ แล้วก็ต้องให้กำลังใจเจ้าสาวท่านนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจครอบครัวของผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์นี้อะเนาะ แต่เขาก็ต้องฮึบสู้ไง
ใช่ค่ะ
ชีวิตมันก็ต้องไปต่อ ก็เลยสานฝันให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปว่า เขาอยากแต่งงานมากจริง ก็เลยจัดงานให้เลย ในงานศพแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ หลังจากนี้อยากให้มีรอยยิ้ม แล้วก็ได้ใช้ชีวิต ให้มีความสุขหลังจากนี้เนาะ
ค่ะ
โอ๊ยหลายอารมณ์ข่าวนี้มันจะยินดีก็ยิ้มได้ไม่สุด มันมีแต่ความเสีย่ใจนะคะ
ใช
อ่ะไปที่เรื่องต่อไปเอาอันนี้เรื่องยิ้มจริงๆ กลับมายิ้มกันหน่อย เป็นคลิปใจฟูนะคะกับรถเมล์คันหนึ่งขับมาแอร์เสียระหว่างทางค่ะ แต่บนรถเนี่ยมีชาวต่างชาติอยู่ด้วย แล้วก็มีเด็กน้อย คือกระเป๋ารถเมล์ก็ไม่รู้จะทำไงกลัวเด็กน้อยจะร้อน ก็เลยไปหยิบแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอะค่ะมาพัดให้ ก็เลยเป็นภาพที่น่ารักภาพนี้เกิดขึ้นค่ะ ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะโพสต์คลิปสุดน่ารักระหว่างกระเป๋ารถเมล์กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยค่ะ ระบุข้อความว่าแค่เห็นภาพนี้ก็ฮีลใจทั้งวันแล้ว เมื่อแอร์รถเมล์เสียระหว่างทาง แล้วบนรถก็มีคุณแม่ฝรั่งลูกอ่อนอยู่ ด้วยความกลัวที่เด็กน้อยจะร้อนนะคะ กระเป๋ารถเมล์ก็เลยเอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะมายืนพัดให้พลางๆ ระหว่างที่รถกำลังวิ่งอยู่ ซึ่งต้องบอกว่าไม่มีใครโทษนะ คือแอร์คันนี้เสียระหว่างทางเป็นเรื่องสุดวิสัย เชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจได้ค่ะ แต่ขณะเดียวกันก็สะท้อนให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยนะคะที่มองเห็นเด็กเล็ก ๆ เหมือนลูกเหมือนหลาน เชื่อว่าต่อให้เป็นเด็กไทยเขาก็ทำแบบนี้แหละ นะบริการทุกระดับประทับใจจริงๆ อันนี้น่ารักน่ารัก
ค่ะ
ลมพัดเลย ตอนเวลาเราทำกิจกรรมอะไรที่โรงเรียนถ้าร้อนเราก็ใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ย
ใช่
พัดเหมือนกันเพราะมันแข็งแล้วเหมือนพัดขนาดใหญ่นะคุณผู้ชม ดูสิผมปลิวเลย
คือผู้โดยสารท่านอื่นไม่กล้าบ่นนะ ถ้าเป็นปกติอาจจะบ่น โอ๊ย ทำไมแอร์เสีย ทำไมมันร้อนแบบนี้
ใช
ก็นั่งไปแล้วก็มองภาพน่ารักน่ารักแบบนี้หายร้อนเลย
่ ค่ะ แต่อีกมุมหนึ่งพี่มิวค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกมุมหนึ่งพอโพสต์ได้หลุดออกไปเนี่ยคนก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะเขาบอกว่าเอ้ารถแอร์เสียทำไมไม่เปลี่ยนรถล่ะ เจ้าของโพสต์ออกมาเมนเพิ่มเติมว่าอย่างที่บอกมันเสียระหว่างทางมันไม่ได้เริ่มต้นออกจากจุดเริ่มต้นออกจากอู่แล้วมันเสียคือคงขับมาเรื่อยๆอะค่ะแล้วมันก็เสียระหว่างทางมันก็ต้องไปต่อเนาะอันนี้เขาบอกว่าเนี่ยอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะตอนนั้นละคือพี่กระเป๋าพี่คนขับก็พยายามเปิดหน้าต่างทุกบานให้กับคนที่นั่งอยู่บนรถนะคะให้ได้รับลมบ้างเวลารถวิ่งเนาะ
ค่ะ มันก็เป็นภาพระหว่างทางไง เราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ อ้าว เขาอาจจะไปจอดป้ายหน้า ให้ผู้โดยสารลงแล้วรอคันใหม่นะ ที่แอร์เย็นฉ่ำนะ
อะไรแบบนั้น
แต่ระหว่างทางก็ช่วยเหลือกันไปก่อน มันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ไหมฝรั่งเวลาได้รับการดูแลจากคนไทยหรือว่าการมีน้ำใจของคนไทยเขาประทับใจนะ
ใช่
บางเรื่องหลายๆอย่างเอาผ้าเย็นไปให้เขาเอาน้ำให้เขาเหมือนจะต้องเสียตังค์หรือเปล่าแต่ไปมาคนไทยให้
คนไทยใจดี
แล้วเขาก็จะแบบประทับใจอย่างเงี้ย
เนาะ
มุมดีๆของเรามีเยอะมากเลยเมืองไทยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพักกันก่อนดีกว่าเนาะช่วงหน้ากลับมา
ใช่ค่ะ
ZAAB TODAY กันต่อค่ะ